สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ก็ผักหวานเนาะค่ะ ออกเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักหวานกันจ้า นี่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกเยอะมากเนาะค่ะ อันนี้คือไม่ได้รดน้ำนะคะ น้องตั้นไม่รดน้ำเลยเนาะ ก็น้ำฝนธรรมดานะคะ ฝนตกลงมาเนาะค่ะ ปีนี้นี่ออกเยอะมากเนาะค่ะ เก็บเท่าไหร่ก็ยิ่งออกนะคะ เก็บเยอะเท่าไหร่ก็ออกเยอะเนาะค่ะ นี่มีแต่ยอดงามๆอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ว่าจะทำอะไรเมนูอะไรเนาะเกี่ยวกับผักหวานนะคะเนาะ ก็พอดีน้องตั้นก็ได้ปลาเนาะค่ะ ได้ปลามา น้องตั้นก็เลยว่าจะเก็บไปนึ่งใส่ปลานะคะ เก็บไปนึ่งใส่ปลาช่างเทิดนะคะ เพิ่นมักนึ่งผักหวานค่ะ อันนี้ผักหวานทำเมนูอะไรก็อร่อยเนาะค่ะเนาะ ก็ไปทอดใส่ไข่หรือว่าจะไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ แซ่บค่ะ ลองทำดูนะคะ น้องตั้นลองทำแล้วอร่อยจริงค่ะ อันนี้ผักหวานปลูกโดยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ค่ะ นี่ยอดเต็มต้นเลยนะคะ เวลาเก็บน้องตั้นจะไม่เด็ดนะคะ จะไม่เด็ดนะคะ จะลิเอาเนาะ สิลิเอา เพราะว่าผักหวานจะได้ป่งขึ้นใหม่อีกนะคะเนาะ ถ้าเราเด็ดมันก็จะไม่ออกนะคะเนาะ เราก็ต้องลิเอาเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ออกหลายคักค่ะ อันนี้คือขนาดเก็บเกือบทุกวันเนาะค่ะเนาะ เก็บเกือบทุกวัน แม่เพิ่นก็มาเก็บไปแกง แต่ว่าก็เพิ่นว่ากินหลายก็ยึงท้อง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่วันละนิด เอาไปใส่ทำผักแกงนั่นแกงนี่ก็อร่อยนะคะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ตำแจ่วมะกอกนะคะเนาะ กินกับผักหวานแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศกะน่าจะแดดนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตก โอ้ย ตกทั้งคืนนะคะ ทั้งวันเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ เก็บ ก็จะเก็บเอาไม่เยอะนะคะ ถ้าเก็บไปนึ่งเยอะก็จะได้ทิ้ง ก็เลยเก็บกินทีละนิดทีละน้อยนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้ผักหวานนี่ที่เอามาปลูกนี่ต้นเดียวทีแรกเนาะค่ะ ช่างเทิดเพิ่นเอามาปลูกต้นเดียว ทีนี้มันต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วช่างเทิดก็เลยไปเห็นเขาทำว่า สับเนาะค่ะ เอาเสียมนะคะ เสียมสับรอบต้นให้ต้นผักหวานออกตามรากนะคะ ก็ลองทำดู ออกจริงด้วยเนาะค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ปลูกต้นไม้เนาะค่ะ แล้วก็จุดสวนผักหวานเนาะค่ะเนาะ สวนผักหวานเลย ทีแรกว่าจะทำทางไปหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ จ่งไว้ พอดีผักหวานเกิดก็เลยไม่ได้ทำทางซ้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้แล้ว พอแล้วนะคะ นี่มีแต่ยอดสวยๆ งามๆ อวบๆ เลยค่ะ อันนี้เราจะนึ่งไม่นานนะคะ นึ่งเอาลงแป๊บเดียวนะคะ ก็เอาพอ จะไม่นึ่งนานเพราะว่าผักหวานจะเละเกินไป นี่ค่ะ ออหลายค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมสวนผักหวานนิดนึงค่ะ <laughs> แหนแดงก็นี่ค่ะ น้องตั้นเอามาปลูกไว้ให้ลูกเป็ดนะคะ ให้เป็ดน้อยได้กินกันค่ะ อันนี้คือมุมนี้คือสวนผักหวานและสวนดอกไม้ ต้นไม้นะคะ ช่างเทิดว่า โอ้ย บ่มีหยังเนาะค่ะ มุมนี้ฮกต้นไม้ว่าซั่นค่ะ อันนี้ก็กล้วยไม้ น้องตั้นเก็บมาจากสวนเนาะค่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ว่าออกดอกแล้วค่ะ บ่มีหยังค่ะ มุมนี้ฮกแต่สวนดอกไม้ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาผักหวานไปนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ปลากับผักบุ้งกับยอดบวบใกล้สุกแล้วนะคะ แล้วก็ผักหวานลงไปเลยค่ะ ค่ะ ผักหวานเราจะนึ่งนานไม่ได้นะคะ นึ่งนานเดี๋ยวเละค่ะ บ๊ายบายค่ะ